Speed Run นะครับ ภายใน 1 ชั่วโมงเนี่ย ถึงเลเวลที่เท่าไหร่ชุบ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 โอ้โห
รู้จักช่องเจ้านนท์ไหมครับ JAO เป็นว่า NON
ไม่รู้จักครับ
โอ้ยถ้ายังไม่รู้จักเนี่ยไปกดปุ่มติดตามข้างล่างนะครับผมตรงนี้ตรงนี้กดยังครับตรงนี้นะตรงนี้เลยตรงนี้
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมอยู่กับในเกมนี่เลย Speed Run นะครับ แล้ววันนี้เราจะมาทำ challenge กันว่าภายใน 1 ชั่วโมงเนี่ยจะสามารถเล่นเกม Speed Run เนี่ยถึงเลเวลที่เท่าไหร่ผมเคยทำนะตอนนั้นเป็น parkour 1 ชั่วโมง ครั้งนี้ผมจะทำ Speed Run 1 ชั่วโมง นี่เลยจะจับเวลาละ 1 ชั่วโมง แล้วก็จะตั้งไว้ตรงนี้ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะทุกคน 1 ชั่วโมงจะเล่น speed run ถึงด่านที่เท่าไหร่ เรามาดูกันดีกว่า ไปแล้ว พิชา ฮับปะเท ทำไมมันดู ชิวเลย ด่านแรกนี่แหละ ด่านแรกก็ชิวๆหน่อยนะครับ เฮ้ยผิดทางเกือบแล้ว เกือบแล้วเราตีโต้ตื้นได้ ตีโต้ตื้นได้ จุบนี่ นี่ไปครับไปก่อนเลย ไปครับอุ้ยเอาเฮ้ยเดี๋ยว ปัดโถ เฮ้ยนี่ พุบปะปามาดิครับ มาดิครับเพื่อ ใครบอกว่าผมกระจอกนี่ก็ ตามนั้นทุกคนเราไม่ได้ เล่นเพื่อโชว์เทพนะทุกคนเราเล่นเพื่อให้ทุกคนดูสนุกนะครับ ไปเลย เฮ้ยโอ้โห ต้องหลบก่อนนี่เก็บดาวก่อนเลยครับไปแล้ว ลุย นี่ ด่านเลเวลที่อันนี้ที่3ไหม เดี๋ยวพอมันเข้ามือมันก็จะมาเรื่อยๆเลยนะทุกคน ตอนนี้เราปรับตัวไปก่อนผมเพิ่งเล่นวันนี้วันแรกเลยเนี่ย บอกตรงๆ เฮ้ยซุปเฮ speed run เราต้องวิ่งแบบ speed run ใช่ไหม วิ่งเร็วๆใช่ไหม ไปเลยนะไปเลยนะ ไปเลยนะ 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 ไปเลยนะไปเลยนะ ชุบ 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 อู้ ยะ speed run เฮ้ยอุ้ยเกือบไม่ถึง เก็บดาวไปแล้วเรียบร้อยครับไปลุยลุย อาจูอาจาอาเจอาเจอาเจ อาเจเดี๋ยวเกือบ นี่ อ๋อ เราไม่มั่นใจในตัวเองเว้ย ต้องช้าๆหน่อยทุกคน เร็วเร็วแล้วเดี๋ยวพลาด มันเสียเวลาตอนที่ตายเนี่ยแหละ พอดีเป๊ะ อ๋อ นี่คือบล็อกโล่งบล็อกโล่ง ไปเลยจ้า ไปเลยจ้า นี่ด่านหิมะ ด่านนกเพนกวิน สวัสดีนกเพนกวิน ตอนนี้เราจะไม่เสียเวลากับเขาครับ เราจะเล่นความเร็วครับผม เรามีเวลาแค่ชั่วโมงเดียว ดูซิว่าเราจะผ่านถึงด่านที่เท่าไหร่ ฟึบ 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 นี่ ชุบ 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 โอ้โห โอ้โห โอ้ มันเข้ามือจริงเว้ย เอา โถ่เอ้ย นิดเดียว เอา เอา โอ้โห โอ้ มันเข้ามือจริงเว้ย เอา โถ่เอ้ย นิด เกิดความลังเลทุกคน เอา เอา เราไม่เอาเร็ว เอาโถช้าไม่ชัวร์แล้วตอนนี้ เอา ยังเว้ย เกิดอะไรขึ้น นี่เลยทุกคน ปรับใหม่ ปรับใหม่ ผมเสียเวลากระดานนี้นานมากครับ 4 นาทีแล้วเนี่ย คือเขาไม่ให้ผมกระโดดหรือว่าอะไร เอ้าผ่านแล้วนี่ เออ อย่างนี้ค่อยว่ากันหน่อย มีค่อยคุยกันได้หน่อยครับ เรียบร้อย ไป ชึบ ชึบ หล่นไปนี่ นี่เลยนะ น้ำเน่าเลยนะ ฟึบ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  นี่จังหวะเคาะต้องถูกเป๊ะเป๊ะ มีความเบลอในตาตอนนี้เบลอเบลอ หมดแล้ว นะครับทุกคน ว้าว เอ้ยเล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 ยเร็วจัด เฮ้ยเครื่องมันแรงเหรอ หรืออะไรอ่ะทะลุมิติไปเลย ไปกันต่อครับ ไปกันต่อครับ เละเลย เฮ้อ เฮ้อ เฮ้อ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  เล่นเกมปากกัวเครียดตลอดเลยทุกคน เครียด มา ชวบชวบ ว้าว เออ ดีนะตัวยังลอยอยู่ นี่ถ้าเป็นคนจริงๆนี่น่าจะมึนนะตีลังกาขนาดนี้ ไปแล้วคึกคักโย ยก หุยหูมันเลยอ่ะมันแรงเกินอ่ะเครื่องมันแรงเกินอ่ะทุกคนเละ ฟับฟับ ฟับ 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 ฟับฟับ ฟับนี่ ฟับ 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 ทางไหนอ่ะทางโน้นมีสมบัติเหรอไม่น่าใช่เป็น prop ประจักษ์ เป็น prop ประกอบฉากนะทุกคน ลิ้นเพลินหมดแล้ว ช่วงนี้เป็นไรไม่รู้ผมพูดไปลิ้นพันไปตลอดเลย ว้าว เรียบร้อยครับ ไปกันให้สุดขอบฟ้า ปุ๊บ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 เอ้ยโถเอ้ยไม่น่าขยับเลยเมื่อกี้ ไป เฮ้ยชุบเฮ้ยชุบ เฮ้ยชุบ ชุบ ให้มันล่วงก่อนให้มันล่วงก่อนเมื่อกี้ตั้งหลักผิดแท้ นี่ วับแวบ ชูเวบ ไปไหนอะ ชูเวบ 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 speed run นะครับผมต้องวิ่งแบบ speed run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  ไป เฮ้ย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 ขอเกาะกระแพงหน่อย My God กี่นาทีแล้ว46แล้วทุกคน ตอนนี้เราทำเวลาก็น่าจะดีอยู่แล้วมั้งผมว่านะ เราไม่รู้ครับผมเราเป็นมือใหม่นะ ใครจะว่าผมกระจอกก็มันก็ ไม่แปลกหรอกเพราะว่าเรามือใหม่ไงทุกคน คุณจะเก่งก็เก่งไปสิ ผมก็เล่นให้คุณดูให้มันสนุกสนุกนะทุกคนเราเล่นเพื่อสนุกทุกคนเราไม่เล่นเพื่อโชว์ว่าผมเทพขนาดไหน ติดติดติด ไปโอ้โหด่านนี้ตาลายเลย มีความตาลายระดับหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยว่าโธ่เอ้ย หลุดล่วง ฟุบฟุบ ฟุบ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  ฟุบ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  ฟุบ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 ไปทางนี้ดีกว่า ฟุบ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 ชุบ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  ชุกชิกจุกจิกนี่ วับวับ ฮูฮูฮู ฮูฮู ฮูเรียบร้อยครับผมถึงแล้วไปเลย Speed run run เฮ้ยเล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 ยเฉยเลย เละ เราวิ่งทางนี้ดีกว่าเมื่อกี้มันยากไปหน่อยนะ เขามีทางให้เลือกเราต้องเลือกทางที่มันสบายๆหน่อยเฮ้ยเอ้า แรงจัด เละ ชวิงชวิง ติงต้อง ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ โอ้แรงจัดแรงจัดเครื่องมันแรงไปอุ้ยมันเริ่มแรงแล้ว เนาะ โถเอ้ย ต้องใจเย็นๆทุกคน เกมอย่างนี้ นะครับ เราต้องใจเย็นๆบอกตัวเองเอาไว้ เฮ้ย โถ เอา ดีจริง ผิดทาง ไปแล้วทุกคนไปแล้วสู่ความว่างๆอันไกลโพ้นอุ้ยมันแรงขึ้นปะเนี่ย ปึ๊บนี่เราเน้นชัวร์นะทุกคนไม่ได้เน้นเท่ไป ให้สู่ขอบฟ้า เฮ้ย เกือบดีนะหันหัวทันอยู่ เน้นชัวร์ทุกคนไม่เน้นเทพ เรามีเวลาจำกัดนะ ในการตายหนึ่งครั้ง โอ้โหอะไรเนี่ย เฮ้ยโอ้โหเหยียบพลาด โอ้ยเช เฮ้ยเฮ้ยรู้ เราแก้สถานการณ์ก่อนทุกคน เดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วง โอ้หัวใจหายแวบเลย ยากเหลือเกินทางนี้ รูมันเยอะอะ มองไม่เห็นอะ โอเคนะคะเก็บดาวก่อน ทิ้งจังไปเลย อียิปต์เอาอีกแล้วครับท่าน มาเร็วไปหน่อยมันกระโดดให้เลย เละ ฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบเอ้ยเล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 ย เฮ้ยถึงไหมโอ้ถึงด้วยถึงข้างล่างว่ะ เอาไงดี ไปดิครับเกาะกระแพงเกาะกระแพงเฮ้ย ไม่ว่าจะเกาะกระแพง มา ฟึบ ฟึบ ไป เรียบร้อยครับทุกคน เกมนี้ผมจะไม่ค่อยพูดเลย เราจะตั้งใจเล่นๆ เพื่อความ เอาชนะแล้วกัน เอ้า ทำไมพูด ผมเวลอะไรแล้วอ่ะตอนนี้เวล18แล้ว มันมีเวล30ใช่ไหมผมผ่านครึ่งมาแล้วผมผ่านครึ่งมาแล้วตอนนี้ ไปครับไปครับ ไปครับไปครับ โชว์เหนือไปเลยครับเหนือเมฆครับผม เหนือเมฆก็มีเหนือเมฆยังมีฟ้าเหนือฟ้ายังมีเหว แล้วไปทางไหนอ่ะ เมฆไปทางไหนเฮ้อ เดี๋ยวตกเอาเมื่อกี้เกือบแล้วไงล่ะ ฮึบ ฮึบ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ชึบนี่ speed run ไปเก็บดาวดูกันต่อ ดูกันต่อเลยครับ พูดแบบฝรั่ง พูดแบบสำเนียงฝรั่ง ปอย ระวังโดนเนาะเจ็บเนาะตรงนั้นเนาะ เมื่อกี้เจอมารไฟเยโยพอเถอะ ไม่พอดีเลย เฮ้ยจะคือเกือบแล้ว โอ้ยังมีที่กระโดดให้อยู่นะนิดนึงนิดนึงนิดนึง ฟึบ ฟึบฟึบ ฟึบมาก็มา เรียบร้อยครับผ่านกันง่ายๆ19แล้วทุกคน ผมมีสิทธิ์ความเร็วกว่านะ เราสามารถเหยียบอุกกาบาตได้ไหม นี่เราอยู่บนดวงจันทร์ครับผมย้ายไปย้ายมาครับ เฮ้ยเราขอส่องหน่อยนะนี่โลกเราอยู่นี่เราอยู่บนดวงจันทร์ทุกคน เราวิ่งมันอยู่บนดวงจันทร์เลยตอนนี้เราออกมันออกอวกาศแล้ว เมื่อกี้เราลงไปนรกก่อน เฮ้ยตกโลกไม่นะ โลกเรา เฮ้ยนี่เอาชัวร์ไม่เอาเท่เอาชัวร์ไม่เอาเท่ครับผม เฮ้ยเลย เฮ้อ เฮ้อ นี่เราก็ต้องเอาชัวร์แหละตอนนี้เอาชัวร์แล้วเมื่อกี้รีบไปหน่อยเสียเวลาตอนตาย ไปครับ เรียบร้อยครับท่าน เก็บดาวแล้วก็วิ่ง go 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 ติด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 นี่วิ่งแบบ Impossible for เอา แบบอีธานอะอีธานรู้จักอีธานไหมทุกคนอีธานวิ่งนี่ อีธานวิ่งไปครับอีธานวิ่งไปแล้ว นี่ โธ่อีกินอีเกียก็ได้นะ <laughs> อีธานติดบันได อีธานติดกำแพง เกือบแล้วนี่วิชาตัวรอด รอดเฉยเลย เรียบร้อยไปลุย ดึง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 ตื่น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 เร็วเกินไป เราไม่รู้ครับข้างหน้ามีอะไรครับผมเรามีแต่ความ หวาดเสียวให้ทุกคนดูเท่านั้นแหละ เฮ้ย ทำไมอย่างนี้แล้ว อ๋อ เฮ้ยหูยเกือบเกาะไม่ได้เป็นสไปเดอร์แมนแล้ว ดูไม่ค่อยออกเท่าไหร่เนี่ย ไอ้ยาไอ้ยา เฮ้ย จม เฮ้ยแรงไปหู แล้วทำไมผมผ่านยากจังเว้ยเอาวะ ไปลุยกันกับช็อกโกแลตถึงแฟตฉันจะทานต่อ แม้ว่าฉันจะทาน ใครเคยฟังเพลงนี้บ้างอ้าวไอติมไอติม จริงๆเราต้องพุ่งผ่านไอติมใช่ไหม เฮ้ยโถ่เอ้ย ถูกเชอรี่ เอาเว้ย เกือบเลยนะ ผมเกลียดไอติมครับ เฮ้ยข้ามเลยดีกว่าเมื่อกี้เกือบแล้ว โหมันยากจังอ่ะ ไปเลย โหกว่าจะผ่านทุกคน ผลก้อนเมฆอันนี้มันดูซิวๆนะ หรือเปล่านะ ต้องลองดูนะทุกคนตอนนี้ เฮ้ยมันวิ่งอยู่บนนุ่นเลยอะ ให้ความรู้สึกเหมือนอ้าว วืด เฮ้ย มันหลอกเราเหรอ ชึบเกือบลืมกด spacebar เนี่ย ฮุบ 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 Origin yeah alright yeah origin we go we go มันมีต่อใช่ไหมจากเวล30อ่ะ อ้าว งามไส้เลยหลุดเคิม เอาอีกแล้วพ่อหนุ่ม bye bye ต้องทวงสว่านเลยทำให้ดูเอ้ยโถไปโถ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 เอ้ย เอ้ยอย่าไปโถเอ้ยพ่อหนุ่มอย่าบินดิ ไอ้หนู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 อยู่กับพี่ก่อนอย่าเพิ่งไปใจเย็นๆนะ คนมือผมเก่งมากเลยตอนเนี้ยนี่รู้สึกเฮ้ยเอาอีกแล้ว เฮ้ยไอ้หนู เฮ้ยเฮ้ยเอาหน่อยเฮ้ยเดี๋ยวโถเอ้ย โอ้ Holy J เฮ้ยเดบโฮเฮ้ยเดบโฮ อีกแค่นิดเดียว อีกแค่นิดเดียว เยี่ยมไป สุดท้ายหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะทุกคน ไปดูกันว่าเป็นยังไง อ้าว เฮ้ย เอาหน่อยครับทุกคน ไปไหนอะ เฮ้ย อะไรอ่ะ ผมมีความงงตอนนี้ให้มันปีนไปไหน เอาเว้ย อย่าพลาดแล้วกันถ้าพลาดก็ร่วงอ่ะเอาง่ายๆเลย โว้ว ไปไหนอ่ะ คนผมไม่ได้เซียนขนาดนั้นนะตื่นเต้นอ่ะ ใช่ไหม ด่านอะไรอ่ะโว้ด่านโบนัสปะเนี่ย ไปอีกรอบนึงดูดิ เล่นไปเรื่อยๆครับเวลาไม่หมดครับผมไปเรื่อยๆเลยทุกคน1 ชั่วโมงของผม เฮ้ยเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก เวลาเตือนเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละ ไปไหนอะ ทางนี้แล้วกัน ว้าว ทุริติสมาดิเกิดอไปจากเถิด เกิดมาเต อันนั้นน้อยนอนนี่ อามาลิเต โอเคครับทุกคนก็จบไปประมาณนี้แล้วแหละก็สำหรับเกม Speed Run 1 ชั่วโมงจะถึงด่านที่เท่าไหร่นะครับผมถึงด่านที่ 30 ครับ แต่ทำไมดาวผม 29 อ่ะขาดน่าจะขาดมั้งขาดอะไรไม่รู้ทุกคนไม่รู้อะไรไม่รู้ ถ้าใครรู้ก็บอกด้วยนะ สำหรับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปของเจ้านนท์เนี่ยสำหรับเกม Speed Run 1 ชั่วโมงถึงด่านที่เท่าไหร่ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามมากับช่องเจ้านนท์ด้วยนะครับผมเอ้ยทุกคนอย่าลืมนะผมมี Facebook เพจเจ้านนท์นะครับผมอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันได้ล่ะกดแชร์คลิปก็ได้นะทุกคนแชร์คลิปเข้าเฟซเนี่ยสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบาย